ไปค่ะพี่น้องค่ะรุยถ้ำนาคีเพื่อไปซุปโตนะคะพี่น้องเด้อแต่ก็สิถ่ายตอนขึ้นให้เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ มันสิเสียงดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จุดไหนอะที่เอาหัวไป
จุดไฮไลท์ก็จุดหัวใหญ่ๆนะ
ค่ะรุยถ้ำนาคีขอโชคขอหมานฝากตอน FC แฟนช่องจ้า
ห้ามล่าสัตว์ไม่นำพืชพันธุ์ไม้ออกจากป่า ห้ามก่อกองไฟห้ามดูดบุหรี่แล้วก็รักษาความสะอาดค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปในวันนี้ค่ะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกตาดโพ ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่1นะคะ จาก1 ถึง 10นี้เป็นทางลาดยางค่ะ แบบนี้เลย1 กิโล 300 เมตรถึงตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นทางแยกเส้นทางธรรมชาตินะคะ แยกไปทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะตรงชุบตัวอยู่ตรงไหนคะพี่เนี่ย
นี่ค่ะ เราก็จะผ่านตรงนี้น้ำตกชั้นที่4 เดินไป500
ค่ะ
เมตรถึงถ้ำแล้วก็เดินต่อไปอีก200 เมตร
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกไปบ่อชุบตัวนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ เราก็จะเดินเลี่ยงมาทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะบ่อชุบตัวอยู่ด้านบนน้ำตกชั้นที่ 4นี้นะคะ
อ๋อ
เป็นน้ำตกชั้นที่5 เราชุบแล้วเราก็เดินกลับออกมาทางเดิม
อ๋อ ค่ะ
ก็ไปหน้าผานาคี
ค่ะ ค่ะ
ทางลงก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เดินลงมาคนละฝั่งกันค่ะ เดินลงมาทางด้านนี้ก็จะผ่านตรงนี้น้ำตกชั้นที่
ค่ะ ค่ะ
3มาจุดกันที่จุดที่4เหมือนเดิม
ค่ะ
เราก็จะเดินสวนกันแค่ทางลาดยางค่ะ
ค่ะ
ระยะทางขึ้น2 กิโลลง2 กิโลไปกลับ4 กิโล
ค่ะ
ระยะเวลาก็ 2-3 ชั่วโมง
ค่ะ ไปค่ะสู้
ขึ้นอยู่ที่การเดินทางของเราแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ถ่ายรูปตรงป้ายด้านหน้านี้ไหมคะ
ค่ะ
ถ่ายค่ะเพื่อนเอาโทรศัพท์มาถ่ายเลยให้พี่ถ่ายให้
ไปเถอะ ตอนลงค่อยถ่ายก็ได้เนี่ย
มาค่ะ
ถ่ายก่อน
ถ่ายก่อนขึ้นค่ะ1 2
แล้วก็ยิ้ม
อีกรูปนะคะ สุรังคานะคะ
อ๋อ
ออกดอกตามโขดหินนั่นเองค่ะ
ค่ะ อันนี้จุดที่สองค่ะ พี่น้องผ่านไปแล้วหนึ่งจุด
ด้านหน้านะคะหินหัวเต่าค่ะ
สองจุด หินหัวเต่า
ถ่ายรูปได้นะคะไปยืนด้านข้าง
โอ้ แต่ว่าก็คือดี
ใช่ค่ะ ตรงนั้นเลย
ตรงไหนคะนี่เหรอคะพี่
ใช่ค่ะ แล้วมันจะมีร้านค้าร้านหนึ่ง
ค่ะผ่านหินหัวเต่ามาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ FC บางท่านเนาะค่ะ เวลาแอด เวลาไปถ่ายเนาะค่ะวันศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ ไปซ่าๆแน่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิแนมหาโตเลขแล้วล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ เอานี่เด้อค่ะ ก็ไปซ่าๆให้แล้วโอ้แต่ว่าเลขงามๆเด้เดี๋ยวถ่ายไปให้เบิ่งก่อนพี่น้อง
ด้านบนก็เป็นเสียงบริวารนะคะ
เสียนบริวาร
สองเสียงยื่นออกมาค่ะ องครักษ์ของท่านเฝ้าประตูเมืองบาดาล
อ๋อค่ะ องครักษ์เฝ้าเมืองบาดาลค่ะพี่น้องค่ะ แต่โฟกัสไปนั่นก็จะเห็นเลขงามเด้พี่น้องเนี่ย
ใช่ค่ะ
โฟกัสไปนี่เลยเนี่ยค่ะ
น้องก็สวยอะไรที่ก็สวย
เนาะอยู่เสียนบริวารเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ตัวเลขชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขชัดเจน เนาะเอานี่เด้อคุณแม่เด้อ ตามใจคุณแม่เนี่ยเพิ่นคอมเมนต์มาบอกให้ ช้าๆหน่อยเพิ่นว่าเนาะนี่เด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อได้อบาดพี่น้องเอ้ย ทำเวลา
แม่ลองหันมาหาเลย
ใช่ไหม อันนี้ถ้ำนาคีค่ะพี่น้องค่ะถ้ำนาคี
ผมตอบไปเบิ่งเด็ก
ค่ะ นี่
น้ำตกชั้นที่สองนะคะน้ำตกผาสวรรค์ค่ะ
อันนี้น้ำตกผาสวรรค์ค่ะ
ด้านล่างก็จะมีเสียงบริวารของท่านนะคะกระจัดกระจายอยู่ทางหน้าน้ำตกค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อสวย ค่ะ
บริวาร
ค่ะเสียนบริวารนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะโอ้สวยงามสวยงามค่ะพี่น้อง
นะ นี่เด็กคนหนึ่งเป็นกลุ่มของน้าไหม เด็กคนหนึ่งเดินไป
ก็บ่มีสี่คน
อันนี้เป็นสายน้ำ ถ้ำนาคีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นไงคะเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ
เราอ่อนค่ะ
สุดเลยค่ะ
เข่าอ่อน <laughs> ค่ะไปต่อนะคะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็บอกเข่าอ่อน แต่ว่าบ่รู้เป็นหยังนะคะพี่น้องเด้อ รู้ว่าเมื่อยแต่อยากมาพี่น้องค่ะรู้ว่าเหนื่อยแต่อยากมา ก็คือเหมือนปู่ย่านะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นดลจิตดลใจ ให้เฮามาหาจังซี่พี่น้อง เมื่อยฮู้ว่าเมื่อยแต่อยากมามันก็สงสัยอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากมากราบมาขอพรเนาะค่ะ ฝากตอน FC แฟนช่อง ลงมาเนี่ยแถบเขาสุดพุ่นนะคะพี่น้องค่ะขึ้นเมื่อนี่ ค่ะ2 กิโล เดิน2 กิโลวันนี้จะเดิน4 กิโลค่ะไปกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อ FC แฟนช่องมีตัวดีตัวเด็ดฝากตอนแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งอย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อค่ะอยากได้รางวัลที่หนึ่งอย่าเลื่อนผ่านค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าทางสิ สะดวกสบาย ก็ทำนาคาแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากเพิ่น เทพื้นลาดไปเบิดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลย สิ ดีแน่จักหน่อยเนาะค่ะ น้ำตกนาคีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปูยาอยู่ซ้ายเนาะค่ะ สูงปานใดก็ดันด้นไปพี่น้องสูงปานใดก็ดันด้น เพื่อที่สิได้ถ่ายทำ ฮะ อีกยาวไกล <laughs> ค่ะ น้ำตกนะคะ อ่ะ ไปสู่ต่อพี่น้องสู่ต่อ คุณเหลืออีก 1,230 ไปพี่น้อง ไป ค่ะพี่น้องค่ะ ในที่สุดก็ ถึงจุดหมายชุบตัว
เราก็จะขึ้นทางด้านนี้นะคะ ทางขึ้นค่ะ
อ๋อมาถึงนี่ก็มีห้องน้ำ
ห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก่อนได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ไม่มีห้องน้ำแล้วค่ะ ห้องน้ำก็จะมีแค่จุดนี้
ขึ้นถ้ำนาคีค่ะพี่น้องค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายค่ะ
แซงเขาลูก
ไปเลยครับไปเลย จุดนี้ก็สิเป็น
ลุงรอลุงก่อนอย่า
จุดอันตรายระวังลื่น
ใจเย็นๆ ใจเย็นครับใจเย็นเราไปด้วยกัน เราไปด้วยกัน ตามลุงมา ตามลุงมากลัว
จุดนี้ก็สิเป็นจุดเสี่ยงในจังน้อยค่ะพี่น้องระวังลื่นนะคะ
ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินใจเย็นนะ
ค่ะการใส่หมวกนี่ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือเมื่อวานนี้ไปเขาทำ ผาใหญ่ อีเกียนี่อู้เป็นหมื่นๆโตพี่น้องมันขี่ลงมาใส่หัวบัดนี้ มันก็บ่ถือหัวพอเขาใส่หมวก แต่สุภาพรวยนี่รับเต็มๆพี่น้องเมื่อวานนี้ ไปต่อ พี่น้องเห็นยังบ่เนี่ย โอ้
จะมีอีกเยอะเลย รีบเดินไป ต้องดูนะรองเท้าด้วย
จุดนี้เฮาสิปีกไป ทางเขาถ้ำนาคีนะคะพี่น้องได้เนี่ย
เขาบอกห้ามเดินออกนอกเส้นทาง
นี่ต้นยางแดงครับ
ต้นยางแดงนะคะมีอายุมากกว่า100 ถึง 200 ปีค่ะ
อ๋อ
เป็นต้นที่สูงใหญ่ที่สุดในพื้นที่แถบนี้เลย
อ๋อ
อายุอยู่ที่ประมาณ150 ถึง 200 ปี
150 ถึง 200 ปีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับโดยการประมาณนะครับ
ประมาณ
ลำต้นประมาณ 4 ถึง 5 คนโอบ แต่ถ้าตัวเล็กนี่น่าจะเป็น10 คนนะ กว่าจะโอบอ่ะ
คนใหญ่นี่5 คนโอบ
ตัวใหญ่นี่ประมาณ 4 ถึง 5 คนโอบ ตามความเชื่อเขาบอกว่าต้นไม้ที่อายุเยอะๆก็จะมี
ครับที่เขาเอาไปทำบ้านก็ได้ใช่สร้างบ้านได้ไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง
ต้นยางแดงมันจะมียางนายะ
อันนี้ยางแดงเนาะ
ยางแดง
อันนี้ต้นยางต้นยางแดงเด้อพี่น้อง
ยางแดงจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับยางนา
มันเลื่อยได้ตอนเลื่อยได้อยู่แต่ว่าเวลาไปเลื่อยไว้แล้วมันจะคด
แต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างกันสังเกตจากใบนะครับ
เวลามันแห้งต้องให้แห้งก่อนถึงจะทำได้ประมาณ
ถ้าใบของยางนาจะออกสีเหลืองๆแล้วจะใบ